เยียบย้อย ไซโล ไซโลไหม โอ้ใกล้เคียง โอ้ยเป็นโล โอ้ เงี้ยงเดียวนะเนี่ยยังฝั่งดินเลย ลงช่องไหนแล้ว โอ้โหอ้วนตับ เข้ามินด้วย ปึ๊บ7 ขีด เอา
อะไรมาทอด
ครับ
เป็ดละ
ปืน
หินโอ้ เอาร่วง มันลอยแล้ว
มันลอยอยู่ข้างตลิ่ง
โอกาสตัวนี้ไม่ตายนะ ตายไหม
ไม่ตายหรอกครับ เข้าแก้มเข้าหู
เพราะตัวนี้ก็ไม่ตาย
ถ้าโดนหัวถึงจะตาย อันนี้มา 4.5 เงี้ยงเดียว ช่างเบนซ์นะชุบแข็ง 4.5 ยาว 35 ก็ ช่างเบนซ์ฝากบอกมาครับ ว่าคนที่เห็นคลิปของบังไพนะครับ สั่งลูกดอกภายในเดือน มกราคมนี้นะครับ มีสมนาคุณพิเศษนะครับ แค่กติกาแค่ว่าแจ้งว่า เห็นจากในคลิปแค่นั้นเองบอกว่าดูคลิป หนุ่ยวังไพมาแล้วก็ ถึงมาสั่ง ช่างเบนจะมี สมนาคุณให้พิเศษภายใน 1 ถึง 31 มกราคม 2567 นี้นะครับ สั่งกันได้ครับ โดนไหมวะ ดูไม่ออกว่าใช่ปลาหรือเปล่า สายโค้งๆเอ้าโดน ดูไว้ต้องนาน อุ้ยตัวดีนี่หว่า สายเดียวกันเลย โอ้โห8 ขีด เข้าแก้ม7 ขีด ข้าม น่าจะข้าม เอ้าไม่ข้ามโดน ตายเลย แถมกระสอบหนึ่งลูก โอ้โห เงี้ยงเดียวหลุดแล้ว กระสอบหลุดแต่ปลายังไม่หลุด นี่ไงเงี้ยงเดียวช่างเบนซ์ ขอต่อเลย หัวซาลอนเลยนะตรงเนี้ย หัวซาลอนเลย ชาร์ก โอ้ตัวสวย ขี่หมาเห็นหัวสลอนเลย ครึ่งโล โดนไหนกลางหลัง ไม่ยอมโผล่ องศาไม่สวย ไม่รู้เข้าปากเปล่าไม่เข้า ไม่เข้าปากก็ไม่โดนถาก โอ้โหยังอยู่อีก ยังไม่หนีอีก ตัวอื่นยังเข้ามาดู เราไม่ได้จอด เลยหน้าไปหน่อยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นเปล่า ผมจอดบังหญ้าไว้ ไม่อยากให้มันเห็นไง โอ้โหหลบไปแล้ว โอ้โห เป็นโลตัวเนี้ย ไม่โดนเลยเฮ้ยโดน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  โลตัวเนี้ย โอ้โห โลกว่า โลกว่า น่ะ โล3โล4ตัวเนี้ย ไปมันแน่มันเดียวน้อยเดียวอะ นี่ เข้านี้ออกนี่มันเฉียงหน้าขึ้นมาไง เฉียงหน้าขึ้นมา มันไม่ได้นอน มันตั้งหัว โอ้โหสวยตัวนี้ มีคิงคุ้มมีคิงคุ้ม โดนดิโดนโดนโดนยิงลอดช่องอีกแล้ว เพราะมันเห็นหน่อยเดียว กันคอ พิการไปเลย ไม่โดน เหมือนปลาแต่ไม่ใช่ปลา โอ้ยลอดคาง เห็นมันช้าไป อ้าวโดน เห็นกระโดดนึกว่าลอดคาง ที่ถ่ายได้เสยคางอะไรเนี่ย ครึ่งโล โอ้เสยคางไปเลย3 ขีดครึ่ง4 ขีด น่าจะได้4 ขีด โอ้โหแหกไปเลยคาง
แอบถ่ายเต็มทางยัง
อะไร
เต็มทางยัง
จะกลับแล้ว
น้ำขุ่นนะ
ฮะ
น้ำขุ่นบ้างไหน
ไม่คุณ
ไม่สี่หนีเหรอ
ข้างในสวย
ได้เยอะป่ะ
ไม่เยอะ บางตัว ต้องเฝ้า ตัวสวยๆครับวันนี้โลกว่า 7-8 ขีด 4 ขีด 5 ขีด กี่ตัวเนี่ย3 4 5 6 7 ตัว พักเดียวครับ น้ำใกล้แห้งแล้ว ค่อนข้างจะขุดหน่อยตื้นนิดๆนะไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ได้ตัวสวยๆก็อย่าลืมนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้าอยากสั่งลูกดอกช่างเบนปลาบินก็สั่งเลยนะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้ครับ ก็สิ้นเดือนมกราคม31มกราคมบอกว่า ดูจากคลิปนี้ไปแล้วก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษ ก็ช่างเบนจะแถมจะมีโปรโมชั่นให้ตัวใหญ่นี้ ยังเป็นตัวอยู่แล้วก็ มีหัวไอ้พวกนั้นอยู่เอาไว้ต้มยำเอาไว้นึ่งได้ ไอ้พวกนี้ก็ใส่เกลือ ตุนไว้ครับ